ใจหมอง ไหมใจหมองก็ไม่ใสแล้วไม่ใสนี่อันตรายนะอันตรายเนี่ย อันตรายทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่นะ นอนหลับแล้วตายไปเลยเนี่ยไม่ดีนะไม่ดี ไม่รู้ในนี้มีใครอธิษฐานหรือเปล่าถ้าใครอธิษฐานรีบถอนอธิษฐานนะอธิษฐานใหม่ <laughs> ต้องอธิษฐานว่าให้มีสติ ทั้งก่อนตายทั้งหลังตายนี่ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือให้รู้ตัวด้วย ว่าจะตายเมื่อไหร่ ให้สั่งดีให้เรียบร้อยอย่าไปสั่งเสีย สั่งดีให้เรียบร้อยก่อน ตายอย่างมีสติก่อนตายหลังตายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่ นี่คือ ตายแบบถูกหลักวิชาอาจารย์ การตายนี่จะมีสามแบบนะ หนึ่งตายขณะตาย สองตายหลังตาย สามตายก่อนตาย จำได้ไหม สามแบบเป็นอะไรบ้าง หนึ่งตายขณะตาย สอง ตายหลังตาย สาม ตายก่อนตาย ตายขณะตายก็คือ ตายอย่างมีสติ พอถอดกายปุ๊บก็รู้ว่า อ้อ เรา ตายแล้วนี่ตายแล้ว ถ้าดีกว่านี้คือรู้ว่าตายแล้วจะทำอะไร